สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะค่ะเนาะหลังจากมื้อนั้นเนาะพะเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดบ่แล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่แล้วก็เลยมื้อนี้ก็มาเฮ็ดต่อค่ะ ตอนเช้าๆแดดบ่ทันออกพี่น้องค่ะอากาศบ่ทันร้อนวิไลก็จัดแจงเลยค่ะ ดอกไม้ดอกบัวต้อนรับแสงอรุณเนาะค่ะพี่น้องค่ะฟ้าวเฮ็ดค่ะ เพราะว่าหยังถ้าแดดมันร้อนออกมามันร้อนอีหลีอีหลอร้อนกระดอกกระเดียพี่น้องวิไลก็อาศัยว่ายามมื้อเช้าอากาศดีๆ อากาศเย็นๆก่อนที่อีตะเวนสิแยงดากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันไปก่อนที่ตะเวนสิขึ้นวิไลก็จัดแจงล่ะค่ะว่าเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดให้มันแล้วค่ะ พี่น้องเสียหญ้าเพราะว่าหญ้าน้อยๆพี่น้องคะมันเป็นหญ้าเล็กๆน้อยๆที่เกิดแทรกแซงมาใส่อัน ต้นใบโหระพาเนาะค่ะตามพื้นเนาะค่ะเนาะพื้นที่เป็นวิไลเฮ็ดเป็นสวน มันแทรกแซงมานั่นอันต้นโหระพาแน่ต้นผักอีตูแน่วิไลก็ค่อยๆถอนแน่ถากแน่เอาบักจกถากแน่ถอนแน่เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องค่ะชีวิตอันเมียฝรั่งกันสิแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะชีวิตเมียฝรั่งนอกทะเบียนสมรสค่ะโอ้ยเพิ่นหังว่าแน่ผัวยังคาอยู่หังโดนเขาว่าผัวยังคาอยู่อะค่ะเพราะว่าบ่อยู่บ้านหญ้ามันขึ้นแล้วเบิ่งผักซี่ข่อยนะคะพี่น้องค่ะหญ้าท่วมผักซี่ค่ะเคลียทั่วผู้กะอันน้องก็บ่มาเอาอันใบไผ่โอบ่แม่นน้องก็บ่เอาไผ่มาปักให้เนาะมาบอกให้น้องเอาลำไผ่มาปักขึ้นให้น้องว่ามันบ่ทันแตกยอดก็เลยบ่ทันเฮ็ดเอาไปเอามาเจ้าของกลับมาจากเที่ยวเลยได้มาเฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะชีวิตของวิไลก็บ่มีหยังหรอกค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นอยู่จังซี่ล่ะค่ะเฮ็ดไปแล้วถากไปแล้วค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะเอาไปหาเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง <laughs> เป็นเบียกมากยังไง ป้าเฮ็ดแต่เช้าเพราะว่าหยังแดดมันออกมาพี่น้องค่ะเฮ็ดแต่เช้าก่อนนี่แดดเริ่มออกแล้วเช้าเฮ็ดแล้ว สูตรเก่าสูตรเดิมค่ะป้าเฮ็ดเบียก เออ ออกคักๆเลยคือน้องว่า คือมาว่าแต่น้องพัดน้องพัดเจ้าพัดโลกกับพัดก็แซ่บก็แซ่บ พัดไม่ได้ ใส่หมดเลยพี่น้องค่ะซื้อมาสองโลเจ็ดใส่หมดเลย ซ้ำซ้ำหอย <laughs> ซ้ำหอยมันอ้านะคะพี่น้องคะซ้ำหอยมันอ้านะคะที่ได้กะเฮ็ดแล้วแล้วได้บ่ได้กินอยู่เฮียนดอกพอดีน้องบอกว่า อัน ครัววิไลแล้วก็แล้วคือแล้วก็บ่คือแล้วเนาะค่ะมันก็บ่คักใจเจ้าของกันเลยว่าพอดีก็สิหุงข้าวกินเฮ็ดกินเพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วแล้วเนาะแต่ว่าก็บ่ทันแล้วดอกเล่มเอาเทียละนิดเทียละน้อยเฮ็ดเทียละนิดเทียละน้อยแต่ละมื้อแต่ละเช้าไปเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะอากาศมันร้อนบ่แม่นว่าอัน องมาสู่แดดสู่นั่นเนี่ยแต่ว่าแดดมันร้อนอีหลีพี่น้องคะ บ่แม่นว่าองค์เฮ็ดงานบ่สู่เวียกสู่แดดได้สู่อยู่ค่ะแต่มันร้อน ขอขอไปเลย <laughs> มันร้อนอีหลีไหมพี่น้อง ร้อนคักร้อนเป็นตะไน ซิมจะเข้าหน่อยก่อน ซิมก่อนที่ ลืมใส่เกลือ หอยกำลังอ้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หอยกำลังอ้าหอยกำลังอ้าหอยอ้าห้าอ้าห้า ผัดโดนหลายหอยมันจ่อยเนาะค่ะหอยนี่ ผัดโดนหอยมันจ่อย ผัดนานไม่ได้เดี๋ยวหอยมันจ่อยเดี๋ยวหอยมันผอม ผัดปุ๊บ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 เอาลงเลยถ้าเป็นหน่อยๆเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับเฮซ่ามเดียวเอาหน่อยๆกันผัดปุ๊บก็เอาลงเลยล่ะอันนี้วิไลสองโลวิไลเอาใส่หมดเลยค่ะ ผัดโดนหอยมันจ่อยหอยมันอาก็โอเคแล้ว หนักเดี๋ยวพี่น้องจ้า สองโลไม่ใช่น้อยๆนะคะ ไปพี่น้องไปกินข้าวง่ายน้ำกัน
นี่เลย ขยะกับทิ้งใช่ไหมถุงยาง
ไม่ถึงกันตักอีกจ้ะ
เอาจานให้อยู่ในไอ้
ลูกกระตักอันนี้
หมอนนอนเขาไม่เคลียร์เขาเคลียร์แต่หมอนนั่ง นั่งนั่ง หนักว่า เอาอยู่ว่าเตียงสูงตักอีกบ่ ตักไม่บ่
กินข้าวแล้วแล้วกินข้าวอิ่มแล้วป่านนี้ เฮ้ยว่าสิมาเอาหญ้าต่อก็คือสิเป็นสีเอ่อ เมื่อยๆเป็นเป็นฮ้อนแดดฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ สิบโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเกือบสิบโมง แดดอู้ยสุดยอดแดดเลยวิไลกันเฮ็ดแนวกินแล้วแล้ววิไลก็ เอาไปกินอยู่เฮียนน้องเพราะว่าที่แรกว่าสิหุงข้าวอยู่นี่น้องก็เลยว่าหุงข้าวหลายแล้วไปกินอยู่พุ่นโลดเอาไปกินน้ำกันก็เลย น้องเขยกับน้องสาวนั่งกินข้าวแล้วแล้วก็กลับมากลับมาว่าสิมาเอาหญ้าออกวันนี้แดดเริ่มมาแล้วแดด <laughs> แดดเริ่มฮ้อนแดดเริ่มฮ้อนแล้วก็เลยว่าบ่ไหวดอกว่าซั่นว่าก่อนสิอาบน้ำก็ขอมานั่งเว้าเมาม้อยกับพี่น้องเนาะพี่น้องเคยออกคลิปไปเนาะค่ะที่ไปไล่ทำคลิปไปที่นางคุยอยู่นางคุยเรื่องที่ว่าอยากให้ค่าฝรั่งเนาะพี่น้องค่ะ วิไลขอบอกตรงๆว่า บางเทื่อ ก่อนที่ก่อนที่จะไปว่าคนอื่นหรือก่อนที่นั่นคนอื่นก็ย้อนดูตัวเองวิไลก็บ่รู้เนาะแต่ว่ามีเพื่อนๆเนาะคะมีเพื่อนๆเพื่อนๆที่ว่าเฮ็ด YouTube รุ่นเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็บ่แม่นไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นคือนักศึกษาดอกช่วงที่ช่วงที่วิไลขึ้นไลฟ์สดเนาะค่ะช่วงมีการไลฟ์สดแล้วก็เราก็ความความแบบว่าเราไลฟ์สดแล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีอ่าเพื่อนชาว YouTube นำกันเฮ็ดช่องนำกันอย่างเขาเนาะเขามาให้กำลังใจกันเขามาให้กำลังใจแล้วกันแล้วก็ฮู้จักกันก็เลยกลายเป็นว่าอ่าความสัมพันธ์คำว่าเพื่อนก็เลยมีกันมาเท่าซุมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะโอ้ยนางบ่เรียบร้อยว่า <laughs> ความสัมพันธ์คำว่าเพื่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนทางโลกโซเชียลเนาะค่ะเพื่อนทางโลกโซเชียลก็เลยได้ฮู้จักกันเลยได้เว้าได้คุยเลยได้ contact กันเคยได้ say hello บางคนวิไลก็ไปเยี่ยมไปยามแล้วก็ได้ฮู้จักกันเนาะค่ะอ่าอย่างเช่นช่องพี่เดือนจังซี่เนาะหรือว่าโตโต้เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าบางคนที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเรารู้จักกันในจอและเราพูดคุยกันแต่ในโทรศัพท์ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันก็มาจากการทำช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะหรือว่าพี่ๆน้องๆที่เป็น เอฟ ซี วิไลเนาะค่ะเนาะที่ว่าเป็น เอฟ ซี วิไลที่มาให้กำลังใจวิไลอยู่ทุกคลิปตรงนั้นก็เราก็รู้จักกันในช่อง YouTube เนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งโลกโซเชียลทำให้เราได้มาเป็นเพื่อนให้มีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับคนคนนั้นเนาะค่ะวิไลได้ยินเพื่อนเพิ่นโทรมา หรือว่าอ่าอย่างเช่นอ่าน้องโซฟีเนาะคะวิไลก็บ่เคยเห็นหน้าค่าตาเนาะคะพี่น้องคะวิไลก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตาเขาว่าเป็นอย่างไรเคยเห็นเขาแต่ในช่องเนาะค่ะเนาะก็แต่ถามว่า contact กันคุยกันไหมเราก็ไม่ได้คุยกันก็จริงแต่เวลาเขาก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับเราในเม้นต์เนาะค่ะก็โอเคก็ขอบคุณน้องหลายเนาะค่ะแต่กรณีที่เป็นเรื่องกรณีที่เป็นเรื่องของวิไลกับคนคนนั้นวิไลอยู่ของวิไลตรงนี้วิไลค่อยๆอยู่ของวิไลจุดตรงจุดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยอย่าให้วิไลเว้าไทยต่อ เว้าบ้านเฮานี่แหละเว้าไทยแล้วมันลิ้นแข็ง พูดไทยพูดภาษาไทย ภาษาไทยวิไลก็พอจะพูดได้ หรือพอจะโอเคไป แต่คำว่าแต่การเมื่อค่ะพี่น้องคะแต่การพูดภาษากลางมันก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องให้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้เข้าใจและฟังรู้เรื่องในสำเนียงการพูดหรือว่าในการสื่อสาร เพราะมันเป็นภาษาไทย ภาษาพ่อภาษาแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ในความถนัดหรือว่าการคล่องแคล่วในการที่จะพูดในการที่จะคุยวิไลขอบอกภาษาอีสานบ้านเฮานี่ดีกว่าพี่น้องคะมันพอได้ม่วนพอได้หัวพอได้เว้าเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าพูดภาษากลางหรือพูดภาษาไทยบางทีมันก็ออกจะซีเรียสซีเรียสนิดหน่อยเนาะพี่น้องคะเอาละค่ะ <laughs> ตกลงเสียวไทยคือเสียวลาวเนาะพี่น้องคะหรือเสียวภาคอีสานนะคะ เพิ่นก็ยังมีกรณีพิพาทกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังมีกรณีพิพาทกันอย่าไปอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยเนาะค่ะเนาะคนคนนั้นเนาะก็อยู่ในส่วนที่ตัวเองอยู่ เมื่อมันไม่เป็นความเมื่อมันเมื่อเมื่อมันลุกลามแล้วมันจะกลายเป็นไฟที่ลามทุ่ง ถ้าไฟมันจุดแล้วถ้ามันจุดแล้วถ้าคนทางก็เหมือนไฟที่ลามทุ่งเนาะค่ะถ้าถ้าคนที่เอ่อถ้าไฟมันกำลังลุกแล้วไปเติมเชื้อให้มันอีกเนาะค่ะไปเติมเชื้อเพลิงไปอีก มันก็เป็นเหมือนไฟลามทุ่งมันก็ลุกลามไม่มีที่สิ้นสุดเนาะค่ะพี่น้องคะคุณก็จงอยู่ในส่วนของคุณ คุณก็จงอยู่ในกรอบของคุณ คุณจะทำคอนเทนต์อะไร คุณจะทำอะไรหรือว่าอะไรคุณก็เอาเรื่องที่เป็นของคุณดีกว่า คุณอย่าไปดูคนนั้น อย่าไปดูช่องนั้น อย่าไปดูช่องนี้แล้วเอามานำเสนอ แล้วมาทำให้เป็นข้อพิพาทให้ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันสำหรับตัววิไลนี่เนาะเพิ่นเข้ามาแมนยูเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้มายุ่งเพิ่นบ่ได้มาหยังแค่มาออกความเห็น แต่ความเห็นของคุณน่ะมันไม่ใช่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันตามหลักความเป็นจริงมันไม่ใช่สิ่งสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณคอมเมนต์มันขัดแย้งกันเนาะค่ะเนาะอ่าและอีกอย่างหนึ่งเนาะวิไลก็เคยบอกว่า แต่ถามว่าวิไลไปสนใจวิไลไปอ่าอ่าไปสอดส่องบ่วิไลบ่สนใจเพราะวิไลปล่อยผ่านเลยไปคือเพลงอีสานนี่แหละค่ะคือหนังเรื่องอีสานผ่านมา ผ่านไป นะคะเนาะก็คือไปอยากอยากคือมากับผ่านไปวิไลปล่อยผ่านไปวิไลบ่ได้ใส่ใจเนาะค่ะเนาะวิไลบ่ได้ใส่ใจเพราะว่าวิไลเห็นแล้ววิไลรู้เกี่ยวกับคนคนนี้นะคะเนาะแล้วก็วิไลก็คุยกับยายบนยายบนอ่ะก็ขออนุญาตยายบนด้วยจ้ะเนาะขออนุญาตยายอันอุบลเนาะค่ะเอาเว้าขึ้นจักหน่อยเพราะว่าที่จริงวิไลบ่ได้ไปเกี่ยวไปของอีหยังในกรณีของเพิ่นกับของสาวคนนั้นแต่ว่าอยู่ๆเขามาเข้าในจุดของเราแล้วเขามาว่า แล้วสิ่งที่เขาว่ามันก็ไม่ใช่เนาะค่ะเนาะมันเป็นอะไรที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เขาพูด แต่ทีนี้ก็วิไลก็ไม่ได้สนใจวิไลก็ทำของวิไลอยู่วิไลก็ทำคลิปของวิไลมาแบบนี้ แล้วก็เอาตัววิไลเป็นสไตล์ของวิไลอย่างนี้ แต่เท่าที่วิไลทราบพี่น้องคะอันนั้นเท่าที่คอยทราบเท่าที่คอยรู้ตอนนี้เนาะคอยก็ได้ยินเนาะกับเพื่อนๆในสายกันนี่ล่ะสมัยตะกี้คือวิไลบอกว่าการทำช่องการทำคลิปกันเนาะการทำช่องการเข้ามาในโลกโซเชียลนี่สิ่งไหนที่พอรับได้ก็พอรับได้สิ่งไหนที่เราไม่อยากรับเราก็อย่าไปใส่ใจ แต่ว่าวิไลก็ไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็วิไลไม่ได้เก็บเอามาคิด แต่เท่าที่วิไลรู้นะคะเท่าที่วิไลรู้กับมันบ่จบบ่สิ้นนะคะสำหรับเขาเขาก็ แต่วิไลได้อ่าได้รับรู้ว่าเขาทำคลิปขึ้นมาแล้วก็เอ่ยชื่อวิไลในช่องนะคะเนาะทำคลิปขึ้นมาแล้วก็เอ่ยชื่อวิไลในช่องด่าว่าวิไลอย่างงู้นอย่างนี้ว่าวิไลตอแหลมั่งวิไลไม่ใช่พี่น้องค่ะ <laughs> วิไลตอแหลอีหยังเนาะพี่น้องวิไลตอแหลอีหยังวิไลตัวอีหยังวิไลตอแหลอะไรวิไลไม่เคยไปว่าเขาวิไลบ่เคยไปว่าเขาวิไลบ่ได้แค่วิไลเอามาพูดว่าอยู่ในส่วนของตัวเองอยู่ในกรอบของตัวเองแต่สุดท้ายเขาทำคลิปแล้วค่ะพี่น้องคะเท่าที่วิไลหูเนี่ยเนาะเพื่อนเพื่อนโทรมาบอกเขาเฮ็ดคลิปแล้วว่าไปเรียบร้อยหลังจากนั้น เขาก็ลบคลิปออกพี่น้องคะเขามาบอกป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 กแล้วเขาลบคลิปออกในเมื่อทำแล้วนะลบทำไมน้องได้ว่าอ่าแล้วแต่เพิ่นสิดินผาดผาดเพราะว่า อีพ่อใหญ่แง้มนี่สอนข่อยเนาะอีพ่อใหญ่แง้มสอนก็ว่าสมัยข่อยเป็นเด็กน้อยพี่น้องค่ะข่อยไปโรงเรียนเฮาเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะในโรงเรียนมันก็มันมันก็มีแต่อ่าเด็กน้อยหุ่นเดียวกันจังซี่พี่น้องค่ะบัดนี้สมัยเด็กน้อยพี่น้องเคยเป็นว่าสมัยเด็กน้อยนี่ถ้าเฮาเครียดให้กันเนาะเฮาสิด่าเฮาสิด่าลูกอีอันนั้นลูกอีอันนี้จ้ะเด็กน้อยเด็กน้อยด่ากันสมัยตะกี้เนาะพี่น้องค่ะอันบอกอันนี้ลูกอีลูกอีนั่นลูกอีนี่บาดนี้หมู่ด่าเนาะหมู่ด่าวิไลอีหยองลูกพ่อใหญ่แง้มเฮ้ยลูกบอกแง้มจังสันจังสี่นั่นก็คือเด็กน้อยด่ากันนั่นก็คือเด็กๆทะเลาะกันเด็กๆว่าให้กันเนาะค่ะบาดนี้ความเครียดเนาะค่ะความเครียดให้พี่น้องค่ะ <laughs> วิไลให้มาฟ้องอีพออันวิไลให้มาฟ้องพอความว่าเฮาเด็กน้อยพี่น้องค่ะให้มาบอกอีพออันบอกอันนี้มันด่าข่อยมันด่าข่อยว่าลูกพ่อแยงอินลูกบอกแง้มจังสันจังซี่มันเอิ้นเจ้าบอกมาซั่นว่าอีพอก็เลยว่าถามเขาเถอะเขาสิว่าจังใดก็สร้างเขาเถอะสร้างเขาเถอะเอาขึ้นตาสร้างแล้วก็สร้างไปแล้วก็ขายไปคือเฮาขายของแล้วพะนั้นว่าอีพอสอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีพอแยงแง้มสอนข่อยถ้าเขาด่าเขาว่ากูเขาบ่มาตีกูแหมเขาบ่ได้มาเฮ็ดให้กูเจ็บเขาบ่ได้มาเอาไม้มาตีกูเขาบ่ได้เอาแสมาฟาดกูอย่าไปเจ็บอย่าไปไห้ว่าขึ้นเอาขึ้นใส่ตาซังแล้วก็สั่งเขาไปเถอะสั่งเขาเถอะว่าซั่นเนาะสั่งเขาก็ยามคือเฮาขายของเฮาสั่งขึ้นตาซังแล้วเฮาก็ขายไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละ <laughs> วิไลถึงบอกว่าให้มันจบให้มันสิ้นซะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกันเถอะเรื่องไม่เป็นเรื่องเนาะอีกอย่างนึงคุณอยู่ในเขตของคุณคุณก็ทำเรื่องของคุณไปแล้วก็ อย่าไปมากมายเนาะค่ะเนาะสิ่งที่เป็นจริงก็เอามาเป็นเป็นให้มันพูดเป็นจริงสิ่งที่ไม่จริงก็อย่าไปต่อเติมก็อย่าไปเสริมเนาะค่ะเนาะอย่าไปใส่ไฟอ่าเรื่องที่มาใส่ไฟวิไลวิไลไม่ได้สนใจหรอกค่ะเพราะวิไลไม่ได้เป็นอย่างนั้นวิไลเป็นแบบของวิไลวิไลเป็นแบบของตัวเองเป็นในที่ตัวเองเป็นนะคะพี่น้องค่ะจึงวิไลก็ไม่ได้สนใจ อ่าบานี้ค่ะ มัน มันก็เว้ายากเนาะถ้าคนบางคนมันมันก็เว้ายากที่ว่าถ้าคนบางคนมัน คือ เอาตัวเองเอาตัวเองให้รอดก่อนมองตัวเองให้ได้ดีก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับตัววิไลตัววิไลบ่เคยว่าตัวเองได้ดีตัววิไลบ่เคยได้ว่าอ่าตัวเองแบบว่าเราวิไลบ่ได้ไปอวดอ้างว่าเออวิไลไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เพราะว่าวิไลบอกความจริงในเรื่องของวิไลที่ว่าถ้าไม่มีพ่อใหญ่เนาะค่ะวิไลว่าพอบ่มีพ่อใหญ่วิไลก็บ่มีมื้อนี้เฮ็ดงานให้ทั้งชีวิตวิไลก็บ่มีมื้อนี้นั่นแหละค่ะวิไลถึงว่าสิ่งที่เป็นจริงก็คือสิ่งที่เป็นจริงเราให้ค่าคนที่เรารักแล้วก็เลิกนะคะเลิกแล้วต่อกันอย่าให้มันเป็นไฟลามทุ่งเนาะค่ะเนาะอาจอยากทำอะไรก็ทำในเรื่องของตัวเองหาจุดที่ตัวเองถนัดอย่าไปอย่าไปก้าวก่ายคนอื่นเถอะเนาะอย่าไปก้าวก่ายกันอย่าไปเฮ็ดอ่ะโอ้ยนกจอกพี่น้องค่ะนกจอกกับผักอีตัว <laughs> <laughs> เก้าอี้ลอย อันผักอีตู่วิไลพอจะเสียหญ้าออกนอกจอกมันสิมักมาจิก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 ใบแล้วมันก็กองอยู่กับพื้นไหมคะพี่ เอาละค่ะพี่น้องคะเว้าไปก็มันสิยาวไปเนาะอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างสิเตรียมตัวอาบน้ำ <laughs> วิไลขอบคุณพี่น้องปองไปสุขผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อเจ้าพี่น้องคะเดี๋ยวสิไปหอบหญ้าใส่ลงในโบกเนาะค่ะเนาะเมียนให้มันแล้วๆนะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้หยุดแล้วล่ะบ่เสียอีกแล้วฮ้อนค่ะพี่น้องคะแดดฮ้อนเดี๋ยวอันอีหยังก็อันนั้นไว้ท้องฮ้อนสิขึ้น <laughs> อยากอยู่กับลูกกับเต้าโดนๆค่ะอากาศฮ้อนๆไหลกับบ่สู้นะคะพี่น้องคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ